สวัสดีครับ ผมนักศึกษาแพทย์ปี 6 ชัยเวช จักกาชัย รหัส 630710021 ครับ
นักศึกษาแพทย์สรัญญาบวรสมบูรณ์กุล รหัส 630710121 วันนี้จะมานำเสนอการทำหัตถการ MVA ค่ะ
อุปกรณ์สำหรับการถ่างขยายมดลูกและดูดมดลูก 1. Tenaculum 2. Spongy forceps 3. Cervical dilator 4. Manual vacuum aspirator 5. Cannula โดยเลือกขนาดให้เหมาะสมดังแสดง 6. Speculum 7. เข็ม Spinal needle 8. เข็มเบอร์ 18 สำหรับดูดยาชา 9. Syringe ขนาด 10 ml สำหรับใส่ยาชา 10. 1% Lidocaine without adrenaline 11. สำลีสำหรับเช็ดทำความสะอาดอวัยวะเพศภายนอก ก๊อซสำหรับทำความสะอาดช่องคลอดและปากมดลูก และน้ำยาสำหรับทำความสะอาดเบตาดีนหรือคลอเฮกซิดีน 12. ภาชนะสำหรับใส่ content ที่ดูดออกมา ขั้นตอนการถ่างขยายมดลูกและดูดมดลูก เตรียมอุปกรณ์ ประกอบ Vacuum Aspirator ดังแสดง กด valve button ดันไปด้านหน้าเพื่อล็อก ดึง plunger จน arm กางออก และดึงต่อจนถึง cylinder case ถ่างขยายช่องคลอดด้วย Bivalve Speculum ทำความสะอาดบริเวณช่องคลอดและปากมดลูกด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ใช้ tenaculum จับ anterior of cervix ยกไปทาง lateral ทำ paracervical block ด้วย 1% lidocaine without adrenaline ที่ต่อกับ spinal needle เบอร์ 20 ฉีดบริเวณด้านข้าง cervix ที่ตำแหน่ง 4 และ 8 นาฬิกา ข้างละ 5 ml ประเมินรูปากมดลูก ถ้ามีขนาดเล็กต้องทำการถ่างขยายปากมดลูกโดย cervical dilator ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเบอร์โตขึ้นจนขนาดใกล้เคียง cannula size สอด cannula ผ่านปากมดลูกอย่างนุ่มนวลจนถึง fundus จากนั้นถอยออกมาเล็กน้อย ต่อ aspirator เข้ากับ cannula กด valve button และดูด content ภายในโพรงมดลูก โดยหมุนไปแต่ละด้าน 180 องศา พร้อมกับค่อยๆเลื่อน cannula เข้าออก ปลด pucker ออก และเท content ใน cylinder case ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ กรณียังเหลือ content ค้างในโพรงมดลูก ให้ทำซ้ำโดยต่อ aspirator เข้ากับ cannula ที่คาไว้ เมื่อเสร็จสิ้นหัตถการให้ถอดเครื่องมือออกและส่งตรวจทางพยาธิวิทยา อาจทำการตรวจอัลตราซาวด์ซ้ำเพื่อความแน่ใจ ลักษณะที่ใช้สังเกตว่าดูด content ภายในมดลูกออกหมดแล้วได้แก่ 1. เห็น red หรือ pink foam โดยไม่มีเนื้อเยื่อผ่านออกมาใน cannula 2. สัมผัสได้ถึง gritty sensation เมื่อ cannula สัมผัสผนังมดลูก 3. ผู้ป่วยบอกว่าเจ็บหรือมี cramping pain 4. มดลูกหดรัดตัวรอบ cannula การให้คำแนะนำผู้ป่วยหลังทำหัตถการ 1. ห้ามสวนล้างช่องคลอด ห้ามใส่ผ้าอนามัยแบบสอดอย่างน้อย 2 สัปดาห์ 2. หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์จนกว่าเลือดจะหยุด 3. หากมีอาการดังต่อไปนี้ให้รีบกลับมาพบแพทย์ ได้แก่ ปวดท้องน้อย เลือดออกมาก มีไข้ ตกขาวกลิ่นเหม็น หรือลักษณะคล้ายหนอง กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ